คุณหมอส้มค่ะปัจจุบันค่ะเราฉีดฟิลเลอร์กันน้อยลงจริงไหมคะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าปัจจุบันนั้นเราฉีดฟิลเลอร์กันน้อยลงจริงหรือไม่นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเราฉีดฟิลเลอร์กันน้อยลงจริงๆค่ะเพราะคนไข้ส่วนใหญ่นะต้องการความสวยนะคะที่มีความละมุนละไมนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญค่ะจะต้องดูแยบยลมากยิ่งขึ้นค่ะบวกกับปัจจุบันนะคะปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือค่ะในการรักษานะโครงสร้างของใบหน้านะคะแต่ละชั้นผิวนะคะมีหัตถการนะคะที่ให้เลือกใช้มากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงนะคะในการตอบโจทย์นะคะในส่วนของปัญหาของแต่ละบุคคลนะที่มากขึ้นเช่นกันค่ะอย่างเช่นนะคะเรามีปัญหาในเรื่องของชั้นกระดูกนะรวมถึงนะไขมันชั้นลึกหรือเส้นเอ็นนะคะที่ต้องการให้ยกพยุงให้หน้านั้นมีความยกกระชับมากยิ่งขึ้นก็ยังคงเป็นหัตถการนะในการรักษาด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์อยู่ค่ะแต่ปัจจุบันนะคะคุณหมอทั้งหลายนะเขานิยมเลือกนะคะเจ้าตัว Product Filler นะคะที่มีความฉีดแล้วนะคะดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ฟูจนเกินไปนะจึงทำให้ผลลัพธ์นั้นดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะบวกกับนะคะปัจจุบันค่ะมีเจ้าตัวหัตถการนะไม่ว่าจะเป็น Biostimulator นะคะที่ช่วยในส่วนของคอลลาเจนผิวชั้นบนให้ผิวหนังชั้นบนนั้นมีความกระชับนะคะแล้วก็เต่งตึงมากยิ่งขึ้นค่ะในบางเคสนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ volume loss รวมถึงการอยากจะให้กระตุ้นคอลลาเจนไปในครั้งเดียวกันก็มีผลิตภัณฑ์ค่ะที่สามารถตอบโจทย์นะคะในส่วนของการเพิ่ม volume และกระตุ้นคอลลาเจนไปในครั้งเดียวกันได้ค่ะและใครนะที่มีปัญหานะต้องการให้มีความสวยที่มีความแยบยลมากยิ่งขึ้นนะคะสวยเป๊ะแต่จับไม่ได้ว่าทำอะไรมาก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาหมอส้มได้นะคะ